สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห้าเนาะค่ะสำหรับการเอามิสซี่กับหมูกรอบเข้าบ้านเนาะค่ะ แล้วก็เช้านี้ก็สิมาอัปเดตอาการของหมูกรอบด้วยค่ะ ที่มื้อวานนี้นอนซมเด้อค่ะ การนอนซมของหมูกรอบก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้พวกเราที่เป็นพ่อแม่มือใหม่เด้อค่ะเลี้ยงแมวแรกๆก็รู้สึกตกอกตกใจเด้อค่ะเอ้ยหมูกรอบเป็นหยังเนาะค่ะ ทีนี้พอตา พอตาตื่นเช้ามาน่ะค่ะ ตื่นเช้ามานี่ พอแต่เฮ็ดอาหารให้ก็ร้องเงี่ยวๆก็อุ้มมากินก็กินได้เด้อค่ะ กินได้แล้วก็ย่างย่างได้แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าหมูกรอบเจ็บขาเด้อค่ะ ที่เงี่ยวๆแล้วก็สงสัยสิเจ็บปวดขาก็เลยบ่ลุกมื้อวานนี้เนาะค่ะ ไปกินน้ำไหมไป ไปกินน้ำไหมสิไปกินน้ำแล้วให้หมูกรอบ หมูกรอบกินอาหารได้แล้วแล้วค่ะเช้านี้ หมูกรอบตื่นกินอาหารได้อุ้มมาเลยค่ะ กรอบกินได้แล้วบ่ลูก อาการเป็นจั่งใดดีขึ้นแม่นบ่อาการดีขึ้นแม่นบ่อ่ะกินน้ำเร็วกินน้ำเร็วกรอบเอ้ยกรอบย่างได้แล้วย่างได้แล้วเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ปานใดสำหรับมื้ออื่นสิพาเอ่อมิสซี่ไปหาหมอเด้อค่ะแล้วก็สิพาหมูกรอบไปนำอาการเป็นจั่งใดสิมาอัปเดตบ้านใหม่เด้อค่ะของเป็นบ้านของหมูกรอบกับมิสซี่เองเลยเด้อค่ะ ตามติดชีวิตอ่าหมูกรอบกับมิสซี่ได้เด้อค่ะในเอ่อช่อง The M Family in ยู เอส เอ เด้อค่ะอือฮึโอ้ยเหี่ยว คือบ่ถมล่ะคุณลูก คือบ่ถม ห้ามปีนเด้อ ห้ามปีนย้านเจ็บขา เมื่อคืนนี้พ่อรอบนอนเฝ้าทั้งคืนเลย มื้อนี้ขึ้นไปนอนต่อแล้วค่ะ ถ้าอาการอาการดีขึ้น แต่ว่าสิได้พาไปหาหมอบ่สิต้องเบิ่งก่อน ถ้าพ่อรอบก่อน อืม มิสซี่นะคะมิสซี่ เดี๋ยว สิได้เอาหมูกรอบไปหาหมอบ่เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ตอนเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่ง อัปเดตอาการหมูกรอบให้เบิ่ง ก่อนเด้อค่ะ สายๆเดี๋ยวพอรอบตื่นมาสิได้พาไปหาหมอบ่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ กรอบกรอบหันมาดูลูกกรอบก็หันมา say hi ดู หันมาสวัสดีครับก่อนมื้อนี้เช้านี่มาเร็ว มาย่างได้ละกินอาหารได้ละ หมูกรอบต้องความสะอาด Say hi ด้วยลูก Say hi ผมอาการดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าสิได้ไปหาหมอบ่ต้องรอพอรอบเนาะลูกเนาะ Missy come here Missy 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 come อันนี้ Missy Missy อืม อันนี้ก็พากันหลังจากกินอาหารเช้าแล้วเด้อค่ะ มิสซี่ก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อย เรื่องว่าสิถมบ่ ถมเองอยู่ โอเค เก่งมาก A good girl A good girl Missy good girl นี่แหละค่ะหลังจากที่หมูกรอบกินอาหารเช้าแล้วเด้อค่ะกะบ่กินน้ำเด้อค่ะมีแต่มิสซี่กินน้ำเนี่ยตอน อันนี้คือตอนสายๆสิเที่ยงละเอาน้ำมาให้ก็จั่งค่อยกินเพราะว่าหมูกรอบนอน นอนตากแดดอุ่นๆอยู่นี่เลยค่ะแต่ก็ย่างบ่ทันได้ได้เด้อค่ะย่างบ่ทันได้ได้ดีปานใด แต่คิดว่าอาการก็ดีขึ้น แล้วก็ เดี๋ยวมา มื้ออื่นนั่นล่ะค่ะที่ว่าสิพาไปหาหมอแล้ว สิมาอัปเดตในบ้านใหม่เด้อค่ะ เป็นบ้านของ หมูกรอบกับมิสซี่ต่างหากเป็นส่วนโตเลยค่ะ ไผอยากติดตามเป็น เอฟ ซี ก็ตามไปได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้ลิงก์เดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอเนาะค่ะ ก็ฝากติดตามช่องของแมวน้อยเบงกอลสองตัวนี้แหน่เด้อค่ะ หมูกรอบ หมูกรอบ and Missy woke up. Get up. Get up, have your food for lunch. Come on. That's enough. That's enough for two of them. You want food? Do you want food? Come. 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 Missy, come. หมูกรอบหมูกรอบ walk here. หมูกรอบ he doesn't feel well. He doesn't feel well. He's the like his his leg hurt.